สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกหนึ่งในทศชาติชาดกเรื่องที่ยิ่งใหญ่ที่สุดกัน เป็นเรื่องที่ว่าด้วยปัญญา สัจจะ แล้วก็คำขอที่ต้องบอกว่าแปลกประหลาดสุดๆเลยล่ะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าเรื่องราวนี้จะสอนอะไรเราได้บ้าง เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นจากคำถามง่ายๆ แต่ลึกซึ้งมากเลยครับว่า อะไรคือหัวใจที่แท้จริงของผู้มีปัญญา ย้ำนะครับว่าไม่ใช่หัวใจที่เป็นก้อนเนื้อในอกนะ แต่เป็นแก่นแท้ เป็นสิ่งที่ทำให้คนคนหนึ่งเป็นบัณฑิตอย่างแท้จริง นี่แหละครับ คือปริศนาที่เราจะมาคลี่คลายกันในวันนี้ ตัวเอกของเรื่องเราเลยนะครับ ก็คือท่าน Vidhurapandita ครับผม ท่านไม่ใช่แค่อำมาตย์ธรรมดาทั่วไปนะ แต่ท่านเป็นถึงพระโพธิสัตว์เลยทีเดียว คือเป็นผู้ที่กำลังบำเพ็ญบารมีเพื่อการตรัสรู้ในอนาคต ท่านรับใช้พระชาติธนัญชัยโกรปยะ แล้วความฉลาดหลักแหลมของท่านเนี่ย โห ต้องบอกว่าเลื่องลือไปไกลถึง 3 โลกเลยแหละครับ และนี่คือคุณธรรมข้อสำคัญที่จะถูกทดสอบแบบสุดๆ ในเรื่องนี้เลยครับ นั่นก็คือ สัจจะบารมี พูดง่ายๆก็คือ ความยึดมั่นในคำพูด การรักษาคำสัตย์อย่างถึงที่สุด ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม คำนี้สำคัญมากนะครับ ต้องบอกว่าเป็นแก่นของเรื่องทั้งหมดเลย เอาละครับ ทีนี้เรื่องมันเริ่มจากที่ไหนรู้ไหมครับ ไม่ใช่บนโลกมนุษย์ของเรานะ แต่เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นลึกลงไปใต้บาดาล ในดินแดนที่เรียกว่านาคพิภพครับ คือชื่อเสียงของ Vidhurapandita เนี่ยนะครับมันไม่ได้ดังแค่ในหมู่มนุษย์เท่านั้นนะ แต่มันดังกระฉ่อนไปไกลถึงเมืองบาดาลเลยครับ จนไปเข้าหูพระนางวิมลา ซึ่งเป็นมเหสีของพญานาคราช พอได้ฟังเรื่องราวของท่านปุ๊บ โอ้โห เกิดความศรัทธาอย่างแรงกล้าเลยครับ ปรารถนาแค่อย่างเดียวเลย คืออยากจะฟังธรรมจากท่านให้ได้สักครั้งในชีวิต แล้วตรงนี้แหละครับ ที่เรื่องมันเริ่มพีคขึ้นมา คือพระนางไม่ได้แค่ขอให้ไปเชิญท่านมาเทศธรรมดานะครับ แต่กลับแสร้งทำเป็นป่วยหนัก แล้วบอกกับสวามีว่า ยาที่จะรักษาชีวิตของนางได้ มีเพียงอย่างเดียวเท่านั้น นั่นคือหัวใจของ Vidhurapandita ฟังดูโหดร้ายมากใช่ไหมครับ แต่เนี่ยแหละคือปมปริศนาสำคัญที่ขับเคลื่อนเรื่องราวทั้งหมดเลย ว่าจริง ๆ แล้วพระนางต้องการอะไรกันแน่ เพราะเป็นแบบนี้พญานาคราชวรุณ ด้วยความที่รักมเหสีมากก็ร้อนใจสิครับ เลยเป่าประกาศภารกิจสุดหินขึ้นมาเลย โดยมีรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเป็นเดิมพัน นั่นก็คือ การได้อภิเษกกับพระธิดาอิรันทดีผู้เลอโฉม ขอแค่หาผู้กล้าที่สามารถไปเอาหัวใจของ Vidhurapandita มาให้ได้ และแล้วก็มีคนรับคำทานนี้ครับ เขาคือปุณณกะ จักเสนาบดีผู้มีฤทธิเดชมาก แต่แรงจูงใจของเขาเนี่ยไม่ใช่ความภักดีต่อนาคราชหรอกนะ แต่เป็นเพราะหลงไหลในความงามของเจ้าหญิงอิรันทดีล้นๆเลย คือยอมทำทุกอย่าง แม้แต่ภารกิจที่ดูแล้วแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยก็ตาม เอาละครับ ทีนี้เรามาถึงจุดที่เป็นเหมือนแกนกลางของเรื่องราวทั้งหมด ซึ่งก็คือการทดสอบสัจจะบารมีที่เราได้พูดถึงกันไปตอนต้นนั่นเอง ปุณณกยักษ์นี่ก็ฉลาดนะครับ เขารู้ดีว่าถ้าดุ่มๆเข้าไปใช้กำลังเลยเนี่ย ไม่มีทางสำเร็จแน่
เขาเลยเลือกใช้สมองครับ เดินทางไปที่ราชสำนัก แล้วท้าพระเจ้าธนัญชัยเล่นสกา ซึ่งเป็นเกมที่ต้องอาศัยดวง เพื่อใช้เป็นทางผ่านไปสู่เป้าหมายที่แท้จริงของเขา นั่นก็คือตัว Vidhurapandita
คือเดิมพันนี่มันสูงลิบลิ่วเลยนะครับ ฝั่งปุณณกยักษ์เนี่ยวางเดิมพันด้วยม้าแก้วกับแก้วมณีวิเศษ ส่วนพระราชาก็ไม่ยอมน้อยหน้า วางเดิมพันด้วยราชสมบัติทั้งหมดเลย ยกเว้นแค่ร่างกายกับบัลลังก์ของพระองค์ แต่แล้วปุณณกยักษ์ก็เล่นไม้ตายครับ เพิ่มเดิมพันไปอีกขั้น โดยบอกว่าตาสุดท้ายนี้ขอเดิมพันด้วยสิ่งที่มีค่าที่สุดของพระราชา เป็นคำพูดที่กว้างและอันตรายมากเลยนะครับ
แล้วผลก็คือ ดวงไม่เข้าข้างพระราชาครับ พระองค์แพ้พนัน และในวินาทีนั้นเอง พระองค์ก็ตกอยู่ในสถานการณ์ที่แบบกลืนไม่เข้าคายไม่ออกเลย เมื่อปุณณกยักษ์ประกาศก้องออกมาว่า สิ่งที่มีค่าที่สุดที่เขาเพิ่งชนะไปนั้น ไม่ใช่อะไรอื่นเลย แต่เป็นตัวของ Vidhurapandita นั่นเอง และนี่คือวินาทีตัดสินเลยครับ ที่สัจจะบารมีได้แสดงพลังของมันออกมาอย่างเต็มที่ เพราะทั้งพระราชาและ Vidhurapandita ต่างก็ยึดมั่นในคำสัตย์ของตัวเอง พระราชาแม้จะเจ็บปวดแค่ไหนก็ต้องรักษาสัญญา ส่วนท่าน Vidhurapandita เองก็ยอมรับชะตากรรมนั้นอย่างสงบนิ่ง เพื่อไม่ให้คำพูดของพระราชาต้องเสียไป เอาละครับ เรากำลังเดินทางมาถึงช่วงไคลแม็กซ์ของเรื่องกันแล้ว จุดที่ความหมายที่แท้จริงของคำว่าหัวใจกำลังจะถูกเปิดเผยออกมาในที่สุด ระหว่างทางเนี่ยปุณณกยักษ์ก็พยายามจะท้า Vidhurapandita เพื่อเอาหัวใจให้ได้ คือลองมาหมดทุกวิธีเลยครับ ทั้งแปลงร่างเป็นสัตว์ประหลาดมาขู่ ทั้งจับท่านห้อยหัวแล้วควบม้าเร็วๆ หรือแม้กระทั่งพยายามจะทุ่มหินก้อนใหญ่ทับ แต่เชื่อไหมครับ ไม่มีอะไรทำอันตรายท่านได้เลยแม้แต่น้อย เหมือนกับว่าบุญบารมีของท่านเป็นเกราะคุ้มกันชั้นดีเลย สุดท้ายปุณณกยักษ์ก็ยอมแพ้ครับ แต่ไม่ใช่แพ้เพราะสู้ไม่ได้นะ แต่แพ้กับความสงบนิ่ง และปัญญาของ Vidhurapandita คือจากที่จะฆ่ากลายเป็นเลื่อมใสศรัทธาแทน เลยตัดสินใจสารภาพความจริงทั้งหมด แล้วก็พาท่านเดินทางไปที่นาคพิภพ ทั้งๆที่ยังมีชีวิตอยู่นั่นแหละครับ
เรานึกภาพตามนะครับ จากคนที่กำลังจะถูกฆ่าเพื่อควักหัวใจ ตอนนี้ Vidhurapandita กลับได้มายืนแสดงธรรมอยู่กลางราชสำนักของเมืองบาดาลเลย แล้วก็ได้มอบสิ่งนั้น สิ่งที่พระนางวิมลาต้องการมาตั้งแต่แรกจริง ๆ นั่นก็คือปัญญาธรรมจากท่านนั่นเอง
และในที่สุดปริศนาทั้งหมดก็คลี่คลายครับ เมื่อพระนางวิมลาตรัสออกมาเองเลยว่า หัวใจของบัณฑิตนั้นคือปัญญาธรรมของท่าน ซึ่งบัดนี้เราได้รับแล้ว เห็นไหมครับว่า หัวใจที่พระนางต้องการมาตลอดเนี่ย มันไม่ใช่อวัยวะจริง ๆ เลย แต่เป็นเพียงอุบายอันชาญฉลาด เพื่อที่จะได้ฟังธรรม ซึ่งเปรียบเสมือนหัวใจ และแก่นแท้ของความเป็นบัณฑิตนั่นเอง
เรื่องราวทั้งหมดนี้ก็นำเรามาสู่บทสรุป และข้อคิดที่ทรงพลังมากๆ จากชาดกเรื่องนี้ครับ พอความจริงทุกอย่างเปิดเผย เรื่องราวก็จบลงด้วยดีกับทุกฝ่ายเลยครับ พระนางวิโมลาก็หายจากอาการป่วย ท้าววรุณานาคราชก็ได้ฟังธรรมจนเข้าใจ
ส่วน Vidhurapandita ก็ถูกส่งตัวกลับเมืองอย่างสมเกียรติพร้อมกับของกำนัลมากมาย เป็นการยืนยันเลยว่า คุณธรรมของท่านเนี่ยได้รับการเชิดชูอย่างที่สุด มีพุทธศาสนสุภาษิตบทหนึ่งที่สรุปเรื่องนี้ได้ดีที่สุดเลยครับ สัจจังเวอมตาวาจา แปลว่าคำสัตย์เป็นวาจาที่ไม่ตาย คือมันเป็นอมตะนั่นเองครับ เพราะถึงแม้ร่างกายคนเราจะตายไป แต่คำพูดที่สัตย์จริง ความซื่อตรงที่เรายึดถือไว้ จะยังคงอยู่และส่งผลดีต่อไปอย่างไม่สิ้นสุด ดังนั้นแก่นของเรื่องนี้จึงสอนให้เรารู้ว่า การยึดมั่นในสัจจะในความจริงอย่างไม่หวั่นไหวเนี่ย มันเหมือนกับเป็นกรอบป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุดเลยครับ มันไม่ได้แค่ช่วยปกป้องเราจากอันตรายนะ แต่มันยังช่วยยกคุณค่าของเราให้สูงขึ้น จนได้รับความเคารพ แม้กระทั่งจากศัตรูของเราเอง
และสุดท้ายเรื่องราวจากอดีตเรื่องนี้ ก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราในยุคปัจจุบันได้กลับไปคิดกันต่อนะครับว่า ในโลกทุกวันนี้ที่ข้อมูลข่าวสารมันเยอะไปหมด ความจริงดูเหมือนจะบิดเบือนกันได้ง่าย ๆ คุณธรรมที่ดูเหมือนจะเรียบง่ายแต่ทรงพลังอย่างสัจจะ หรือความซื่อตรงต่อคำพูดและความจริงเนี่ย มันยังคงมีคุณค่า และมีความหมายต่อชีวิตของเราในทุกวันนี้ มากน้อยแค่ไหนกันครับ